ดูแลน้องดีขนาด เบ้ย น้องก็มัก
เปลี่ยนกันเด้อ บัดยามนั้นเลียขนให้อ้ายนำ
ไม่เอา หยุดเลย นี่ไม่เลียให้หรอก
เอ้า มึงก็เอาเปรียบกูตั๊วจังซี่แหม
โอ๊ย โอ๊ย เอาเปรียบอะไร โอ๊ย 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 กัดเหรอ นี่ กัดเลย กัดเลย กัดนะ กัดเลย นี่ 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 ถีบเลย นี่ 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 กัดเลย นี่ นี่ กัดเหรอ นี่ก็สู้นะ
อี จะไปไส
ไม่เล่นแล้ว ไปดีกว่า
เป็นหยังล่ะบาดนี้
บ่ได้เป็นหยังหลายดอก
ฮะ
เจ็บตา
ใส่มึงดู
อย่ามาจับ อย่ามาจับ
ตาเป็นหยัง
ตาเป็นผัวยายหั่นตั๊ว
อย่ามาเล่นมุก เป็นหยัง ใส่มึงดู
เอ้ย เฮ็ดค่อยๆ เออ เออ เฮ็ดค่อยๆ เอ้ย
มืนตา
โอ้ย นี่จะมาตีตากันนั่นดอกเว้ย
เจ็บหลายบ่นี่ สิได้พาไปหาหมอบ่นี่ฮะ
บ่ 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 บ่ไปดอก
สรุปมันไปถืกหยังล่ะ
หืม
หืม เอ้า นี่แหม ถืกหยัง
ก็ถืกตีนอีโพนี่เมื่อกี้นี่เด้
โอ้ย โอ้ย นั่นล่ะไปหยอกเขาแฮงหลาย ถืกตีนเขา ตีนตำขุมตา โอ้ย ตาเด็ดตัวเด้อสู